ตัดไปภาพหนิงหนิงตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาเสร็จสภาพในเต็นท์เนี่ยคือมันมีกลิ่นควันจางๆอยู่นะครับด้วยความกลัวก็ก็เลยพยายามจะหาเพื่อน ก็คือหาเจนนี่แหละแต่ปรากฏว่าเจนหายไปแล้ว
ครับ
เจนไม่ได้อยู่ในเต็นท์แต่คิดว่าเฮ้ยสงสัยเจนออกไปข้างนอกแน่เลยก็เลยรูดซิปออกมาปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือเป็นลุงชัย
อืม
ยืนอยู่หน้าเต็นท์เลยแต่ยืนหันหลังให้อยู่ลุงชัยหันมาแล้วตวาดเลยบอกแล้วไงว่าอย่ามาออกมาให้อยู่แต่ในเต็นท์และห้ามขานรับจำไม่ได้เหรอ
อืม อืม อืม
ด้วยความที่เสียงดังอะครับ ทั้งอาจารย์แล้วก็พี่ต้นเนี่ยก็เลยออกมาจากเต็นท์
ครับ
แล้วก็ถามว่ามีเรื่องอะไรกันนู่นนี่นั่นก็เลยเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าเจนหายไป
อืม
ทั้งอาจารย์ทั้งพี่ต้นแล้วก็ลุงชัยแล้วก็หนิงพยายามหาโดยรอบนะครับหาไม่เจอ
อืม
ยังไงก็หาไม่เจอ คราวนี้กลิ่นควันมันเริ่มหนักขึ้นลุงชัยพูดมาคำหนึ่งว่าเอาแล้วไง
อืม
ไฟป่ามา
อืม โอ้โฮ
ทุกคนก็เลยเริ่มห่วงเจนแล้วเจนหายไปไหนแล้วมีไฟป่าเนี้ยทำยังไง
ครับ
ลุงชัยก็เลยบอกว่าอืมตอนนี้คือมันดึกออกไปไม่ได้เพราะถ้าเกิดเข้าไปในป่ายิ่งแบบไม่มีสติกันเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบหลงกันหรืออะไรต่างๆนานาก็ได้
อืม ใช่
แต่ด้วยความที่แบบว่าทั้งสามคนนะครับหนิงต้นแล้วก็อาจารย์เนี่ยมันไม่ไม่ได้มีความเชื่ออะไรตรงนี้หนักหนานะเขาแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องออกตามหา
คนหายต้องหา
ต้องหา
อืม
ในขณะที่ตามหาเจนควันไฟก็มาควันตลบอบอวนมาคือตอนแรกลุงชัยเขาแบบสองจิตสองใจนะว่าไม่นะเจนคงไม่วิ่งเข้าไปในเขตเงาไฟนะ
อืม
แล้วก็อยู่ดีๆลุงชัยก็เหลือบไปแล้วก็ชี้ให้ทุกคนดู
อืม
สิ่งที่เห็นก็คือตรงไกลๆลิบๆมันเป็นมันเป็นรอยไฟครับมันเป็นแสงสว่างของไฟกำลังลุกอยู่
อื ม ๆ ไฟลุกจริง ๆ
ไฟลุกจริงๆมันมีความรู้สึกว่าเจนต้องอยู่ตรงนั้น
อุ๊ย ครับ
เอาไงดีทุกคนก็เลยลงความเห็นกันแล้วก็วิ่งกันไป
อืม
พอวิ่งไปเสร็จไฟมันเริ่มจางลง
เออ
ก็มอดลงมอดลงมอดลงและแสงก็หายไป
อาๆ ครับ
ทิ้งเหลือแต่ควันไฟอย่างเดียว
อ้าว
อ้าวมันไม่มีไฟ
เฮ้ยไฟดับ เออ
พอวิ่งไปเสร็จเนี่ยไปอยู่ตรงจุดจุดนั้นคือเป็นจุดของต้นไม้ต้นใหญ่แล้วเจนนอนสลบอยู่ตรงนั้น
ครับ